อันนี้อาจจะตรงกับ HR นิดนึงนะครับ เพราะว่า อันนี้เรื่องจริงเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยผมนัดสัมภาษณ์ผู้สมัครเนี่ยประมาณหลังเลิกงานอ่ะประมาณ 5 โมงเย็นนานแล้วประมาณ 2-3 ปีที่แล้วอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็จริงๆเราก็เลิกงาน 5 โมงเย็นไงแล้วเราก็นัดผู้สมัครมาสักประมาณ 5 โมง 5 โมงครึ่งเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เขาต้องเสียเวลานะครับ เราก็อยู่เย็นให้ได้แค่ไม่กี่วัน นะ ผู้สมัครก็เดินทางมาเลย เข้ามาในห้องเตรียมที่จะสัมภาษณ์ผมก็เอาแล้ว เสียเวลาแน่ๆวันนี้ คนที่มาสัมภาษณ์นี่ดูไม่เข้าแก๊ปเลยอ่ะ นะแล้วเดี๋ยวต้องมานั่งรอเขากรอกใบสมัคร ต้องมานั่งรอเขาทำ test กว่าจะได้สัมภาษณ์คงจะ 6 โมงครึ่งกว่าจะได้กลับบ้านคงจะแบบทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งอะไรเงี้ย ในใจคิดไปแล้วบอกว่า โอ้ ไม่น่าได้แน่เลย คือ รอนานเสียเวลาแน่ๆอะไรเงี้ยนะ เราอะคิด bias ไปแล้วไงว่า เขาไม่น่าจะ work แต่ก็ต้องทำตามหน้าที่ก็คือต้องรอต้องสัมภาษณ์ให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ผมก็เข้าสัมภาษณ์กับน้องผมอีกคนหนึ่ง ปรากฏว่า คุยไปคุยมาเฮ้ย มันไม่เหมือนอย่างที่คิด คือมันใช่เลยอ่ะ คนเนี้ย มันได้แน่ๆมัน คนเนี้ยคนมันเหมือนใกล้เคียงกับคนที่เราตามหามากที่สุดละ ทั้งประสบการณ์ทำงาน ทั้งบุคลิกภาพ ทั้งนิสัยใจคอ คือผมเล่าเรื่องเนี้ย อยากจะบอก HR เฉยๆนะ บางทีเนี่ยเราเผลอไง ผมไม่ได้หมายความว่าเราจะแบบว่าเป็นคนที่ชอบ bias มองคนที่ภายนอกนะ แต่บางทีเราเผลอ พอเผลอปุ๊บเนี่ย ถ้าเราพลาดในการที่จะไม่ตั้งใจในการสัมภาษณ์เขานะ บางทีเราเสียของดีไปเลยนะ อันนี้ฝาก HR จริงๆนะครับ บางทีเนี่ย ไปมองแค่ว่าโอ้ยคนนี้มันแต่งตัวไม่ดีโอ้ยคนนี้มัน ทำไมมันดูเฉื่อยชาอะไรขนาดนี้ไม่น่าจะเหมาะ เพราะบางทีเราอาจจะเป็นคนที่นิสัยชอบคนที่มีแรงกระตุ้นนิสัยชอบคนที่ทำอะไรเร็วๆไงแล้วเราก็ไปตัดสินเขาแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้เล่าให้ฟังเพื่อบอก HR ไว้เลยว่าอย่าเพิ่งตัดสินคนจากการที่เรามองเห็นแค่แวบเดียวนะครับ คุยกับเขาก่อน คุยกับเขาให้รู้เรื่องก่อน รับฟังเขาก่อนนะบางที การตัดสินไปก่อนเนี่ยมันทำให้เราเสียของดีนะครับ จริงๆ เรื่องนี้มันก็ไปประยุกต์ใช้ได้ตั้งหลายเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสัมภาษณ์ หรือว่าการที่เราจะพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งในที่ทำงาน หรือเราจะมีเพื่อนในที่ทำงาน ก็พยายามฟังเขาก่อนครับว่า เขาเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า บางทีคนที่เราเห็นอาจไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ในระหว่าง หลักของการสัมภาษณ์เนี่ยครับ เราอย่าถามประเภทที่ว่า ถ้าเหตุการณ์เป็นแบบนี้คุณจะปฏิบัติยังไงไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นคำถามเชิงจินตนาการ เพราะนั้นเนี่ยเราจับ พิรุธหรือจับ ข้อเท็จจริง ข้อเท็จเนี่ยหรือจับคำโกหกเนี่ยไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์สมมุตินะเพราะนั้นถ้าจะถามเนี่ย สมมุติถามเรื่องการประสบความสำเร็จในชีวิตเราอยากรู้ว่าเขามีแรงขับที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต หรือประสบความสำเร็จในเป้าหมายอะไรบางอย่างที่เขาตั้งอยู่ไว้ไหมเนี่ยเราอาจจะถามว่า มันมี เรื่องราวอันไหนไหมหรือว่ามันมีโครงการไหนไหมที่เขาสามารถทำให้มันสำเร็จได้ นะและเขารู้สึกภาคภูมิใจกับโครงการนั้นมากที่สุดเนี่ย เล่าให้ฟังหน่อย ก็คือให้เขายกเหตุการณ์ที่เขาเคยผ่านมาจริงๆนะให้เขามาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยเขาทำอะไรยังไงกับมันบ้าง แล้วผลมันเป็นยังไง นะเพื่อที่เราจะได้ดูว่าเอ้ยเขาเคยทำมาจริงหรือเปล่า นะถ้าอย่างคนที่ประสบความสำเร็จในถ้าเล่าเรื่องโครงการอะไรบางอย่างเขาอาจจะเล่าไปถึงว่าเขาเจออุปสรรคอะไรบ้าง แล้วเขาแก้ไขปัญหาหรือแก้ไขอุปสรรคนั้นยังไง แล้วเขาประสบความสำเร็จหรือไม่บรรลุเป้าหมาย บรรลุหรือไม่บรรลุเป้าหมายตามที่ตั้งไว้หรือเปล่า ถ้าบรรลุเป้าหมายเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันช่วยมาแค่ไหนจนถึงบรรลุเป้าหมาย ทีนี้ถ้าเขาไม่บรรลุเป้าหมายเขาแย่เลยไหมเฮ้ยเราก็ถามต่อนะถ้าไม่บรรลุเป้าหมายเนี่ย แล้วคุณทำไงต่อ ถ้าเขาเล่าให้ฟังได้ว่าเอ้ยเขาไปนั่งเรียนรู้เขาไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นเอามาดัดแปลงเอามา modify แล้วก็มาทำใหม่ มันก็แสดงให้เห็นพฤติกรรมบางอย่างว่าไอ้คนคนนี้สู้ไม่ถอย เขาเป็นคนที่เอาจริงเอาจัง ในการที่จะบรรลุเป้าหมายให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคำถามของการสัมภาษณ์เนี่ยครับพยายามใช้เซตเนี้ย ก็คือผมมักจะใช้คำว่า CAR concept นะเพราะว่าผมถูกสอนมาแบบนี้ก็คือมี case มี action แล้วก็มี result ก็คือสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเป็นยังไง action คือเขาทำอะไรกับสถานการณ์นั้น เขามีปฏิกิริยายังไงบ้างนะครับ การกระทำเขาเป็นยังไง แล้วก็ผลของมันเป็นยังไง ได้ทั้งผลที่ได้และผลที่ไม่ได้นะ ถ้าผลไม่ได้ก็ถามเขาต่ออีกทีนึงนะครับ ประมาณนี้ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นบ่อยๆ มันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาก็จะมองว่าเราฟังไม่รู้เรื่องหรือเปล่า เราฟังคำถามไม่รู้เรื่องหรือเปล่า หรือเราเป็นประเภทแบบว่า วนน่ะ กว่าจะเข้าได้ต้องชักแม่น้ำทั้งห้ามา ทีนี้ถามว่าบางคนเขาก็ชอบบางคนเขาก็ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นถ้าเราสมมุติเขาถามมาเนี่ย แล้วเราลองตอบไปแล้ว แล้วดูสีหน้าท่าทางของคนฟังว่าเขาจะฟังหรือเขาไม่ฟังหรือเขาทำหน้าให้เห็นชัดเลยว่าเขาไม่อยากจะฟังอ่ะ เราก็ให้มันสั้นกระชับขึ้นมาหน่อย หรือว่าถ้าบางครั้งเนี่ยมันเกิดจากการที่เราฟังคำถามได้ไม่ชัดเจน ไม่เข้าใจคำถามนะ ไม่ผิดนะครับ ขอถามได้นะครับ ขอถามได้ ขอให้เขาพูดอีกครั้งหนึ่งขอให้เขาถามอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ไม่ถือว่าเสียคะแนนนะ ก็อาจจะบอกไปนิดนึงว่า เอ้ย ผมขอคำถามอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ เพื่อที่จะเข้าใจได้มากขึ้น จะได้ตอบได้ตรงประเด็นมากขึ้น แต่ถ้าในเมื่อคุณขอคำถามไปครั้งที่สองแล้ว แล้วยังตอบแบบ วนไปเรื่อยๆอีกอ่ะ มันก็ดูไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้อาจจะต้องฝึกเหมือนกันนะครับ